ทำทุกวิถีทาง ดิ้นรนเอาชีวิตรอด ตัวมันยังไม่เกินฝ่ามือเลย ตัวเล็กน้อย ถือว่ากินปลาซิวปลาสร้อยเพิ่มแคลเซียมก็แล้วกัน
อมรินทร์ทีวีพิธีพิธีการพิธีกรใช่ไหมคลิปนี้เป็นคลิปทหารที่ไปหาปลากิน แต่ว่าพวกมึงเอาข่าวไปลอกลวงไปลอกลวงประชาชน
ประเทศไทยมีนักข่าวปากหมาปากขนาดนี้ด้วยเหรอ นักข่าวไม่มีกายบัน นักข่าวอมขี้ มึงสาบานให้มึงหายทั้งตระกูลมึงพ่อมึงแม่มึงลูกมึงสิ มึงสาบานจะถูกสาบานไหมว่า ว่าควันนั้นไม่ใช่ควันพิษ มันเป็นหมอบ ทหาร
อินฟลูเอนเซอร์กัมพูชาออกมาเดือดใส่ผู้ประกาศข่าวไทย ใช้คำแรงถึงขั้นเรียกว่าซุงแหล งานนี้โซเชียลสองฝั่งลุกเป็นไฟ คนไทยบางส่วนก็มองว่าแรงเกินไป แต่ชาวกัมพูชาหลายคนกลับเห็นด้วยว่าเป็นการสะท้อนความไม่พอใจจริง ๆ กลายเป็นศึกคีย์บอร์ดไทยกัมพูชาอีกครั้ง ร้อนขนาดนี้เรื่องจะบานปลายหรือจบลงตรงไหน ต้องจับตาดูให้ดี